ตกหมึกเกาะล้านจะได้เยอะจริงไหม
ได้เยอะแค่ไหน
มีเทคนิคพิเศษอะไร คลิปนี้ไปดูกันค่ะ
เราได้สืบหาข้อมูลจนรู้ว่าที่นี่มีเด็กตัวตึงอยู่หนึ่งคน
น้องได้เยอะแบบหลายตัวแบบวิ่งเอาวิ่งเอาเลยพี่
นี่เลยค่ะทุกคนเด็กคนนั้นที่เขาล่ำลือว่าตกหมึกเก่งมาก
เตรียมตัวออกเดินทางได้
คลิปนี้ Fern จะตามติดน้องนโมเลยค่ะ ดูว่าเขามีเทคนิคพิเศษอะไรกันแน่
2 1
ลองตอบดูนะคะว่าคืนนี้นโมจะได้ทั้งหมดกี่ตัว ใครตอบถูกเดี๋ยวไปเที่ยวช่อง
ตั้งแต่มาเห็นน้องได้เยอะสุดแล้วพี่
โอ้โหอยากรู้จริงๆว่ามีเทคนิคพิเศษอะไร ดูท่าน้องเขาดิชำนาญมากอะ
เราต้องกระตุกกระตุกกระตุกเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันก็ตามมา
เริ่มรู้เทคนิคแล้วค่ะ คือเราต้องกระตุกกระตุกล่อปลาหมึกให้ปลาหมึกตามมา
แถมน้องนโมยังบอกว่าการเลือกใช้อุปกรณ์ก็สำคัญ
วันนี้น้องนโมเลือกใช้โยตัวนี้ค่ะ
แล้วมาชิดตอนไซส์ 1.5 เลย
Fern ก็เห็นน้องเขายืนกระตุกไปกระตุกมา แล้วเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น
อุ้ย ได้เลย
อย่างเจ๋งอะคะพอหลังจากหมึกตัวแรกมาเท่านั้นแหละหมึกตัวที่สอง สาม สี่แป๊บแป๊บเต็มกระมังไปเลยจ้า
ช่วยไปนับหน่อยนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว ใครตอบถูกเดี๋ยวไปเที่ยวช่อง